สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะมาเจอกับคุณครูออนนะคะในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะคะ เรื่องไปรษณียบัตรนะคะที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ไปรษณียบัตรนะคะก็คือการสื่อสารชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนมากจะเป็นไปรษณียบัตรการท่องเที่ยวหรือการเป็นของฝากให้เพื่อนๆ เมื่อไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะคะ ใบงานใบงานที่หนึ่งนะคะก็คือเกี่ยวกับ การฝึกเขียนไปรษณียบัตรนะคะ เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ มีทั้งผู้ส่งแล้วก็ผู้รับนะคะ ต่อไปมาดูใบงานที่สองนะคะ ฝึก แยกนะคะ พยัญชนะสระและตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำที่หนึ่งนะคะลอ อิงอลิงนะคะ เด็กๆก็ใส่ตามช่องลงไปเลย แล้วก็ฝึกเขียนคำให้สมบูรณ์แบบด้วยนะคะ ต่อไปอยู่ในหนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะ ให้เด็กกากบาทให้ตรงกับคำนะคะ อย่างเช่น มาข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าหนึ่งสระที่เขามีก็คือสระอึนะ ต่อไปนะคะก็แบ่งครึ่งนะคะ ระบายสีให้สมบูรณ์แบบเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ส่งใบงานในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ